อีกตูมหนึ่งครับ เห็ดผึ้งเหลืองครับ อู้ ดอกงามๆเลย นี่ ขาอ้วนตุ๊บ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ วันนี้ก็กลับมาพบพ้อกัน ตรงกับเช้าวันที่ 6 กันยายน พ.ศ. 2567 ครับ มื้อนี้หมายของเฮาก็เป็นเขาบังเฮย ตำบลโป่งนก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมินะครับ มื้อนี้บ่ทันได้หยังอยู่ครับ ขึ้นมาแจ้งเลยครับมื้อนี้ มื้อนี้เฮาขึ้นมารอบเช้าเนาะ เพราะว่าเห็ดมันห่างครับช่วงนี้ เฮาก็เลยขึ้นมาเช้าๆครับ ไปเลยครับ ไปลุ้นนำกันเลยมื้อนี้ ว่าสิมีความหมานมาฝากพี่น้องหลายส่ำใดเนาะครับเนาะ ไปเลยครับ มาเบิ่งเห็ดดอกแรกของเฮาสำหรับเช้านี้ครับ เป็นเห็ดก่อบานหนึ่งครับ โอ้ บานงามๆเลย สวยงามครับ มีอีกบานหนึ่งครับ เห็ดผึ้งฝ้ายครับ อีกตูมหนึ่งครับ เห็ดผึ้งทหารครับ อันนี้ออกขมนิดๆนะครับ เห็ดผึ้งชนิดนี้ เห็ดหน้าขาวครับ เห็ดก่ออีกครับ มาเบิ่งเห็ดปวกฟานที่เขาเอาเมื่อวานนี่ครับ โผล่อีกดอกเดียวครับเนี่ยได้แค่ดอกเดียวนี่แหละมีดอกเดียวเนี่ย เห็ดเพิงนายูครับดอกนึง เห็ดเพิงทหารครับ เห็ดเพิงทหารอีกครับดอกนึง เบื้องลักษณะของเห็ดเพิงทหารนะครับในสีประมาณนี้ขากับประมาณนี้แหละมีพี่น้องเขาว่าเอาให้เบื้องชัดๆแน่ท่านนะครับ นี่ละชัดแล้ว ครับนี่ละ มีเห็ดกอดอกนี่ครับดอกบางใหญ่เลย เห็ดผึ่งเหลืองครับอู้ดอกงามๆเลย เห็ดผึ่งเหลืองนี่แกงแซ่บอีกครับเป็นเห็ดผึ่งอีกชนิดหนึ่งที่กินแซ่บครับ แกงนี่ออกหวานๆจักหน้อย นี่ ขาอ้วนตุ๊บ เชี่ยวกรุบกรุบกรุบเป็นลื่นๆครับแซ่บครับเห็ดผึ่งชนิดนี้ เห็ดผึ่งขาลายครับ มาเบิ่งผลงานการเลาะโคกของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ นี่แหละครับผลงานของเฮาเนาะ ผลงานของเฮามื้อนี้ช่วงแรกๆเฮาก็ไล่ก็เป็นเห็ดก่อแดงใหญ่ครับแต่ว่ากับมื้อนี้ก็มีทั้งตูมทั้งบานเนาะบานกับบานงามอยู่ครับเนี่ย แล้วก็มาได้เห็ดหน้าขาวครับเก็บเห็ดหน้าขาวมาเห็ดหน้าขาวก็บ่หลายปานใดครับเนี่ยแต่ว่าก็พอได้เก็บได้เร็วหุ้มละดอกสองดอกไปเนาะแล้วก็มาได้เห็ดเพิงครับเป็นเห็ดเพิง เขาเนี่ยแล้วก็เห็ดเพิงทหารเนี่ยครับเนี่ยสำหรับเห็ดเพิงทหารมีพี่น้องเขาสอบถามเข้ามาเนาะ รสชาติเขาจะออกเป็นขมๆนิดๆนะครับเนี่ยขมปลาแรมปลาแรมหรือว่าขมอำลำล่ะครับขมบ่หลายซ้ำเห็ดเพิงขมยูคากินกำลังแซ่บล่ะครับเนี่ยแกงใส่กันกับเห็ดอันอื่นนี่ขมอำลำพอดีเลยครับเนี่ย แล้วก็ช่วงสุดท้ายก็มาได้เห็ดเพิงเหลืองครับ เห็ดเพิงเหลืองดอกงามๆเลยครับเนี่ยอันนี้ก็แกงก็แซ่บครับเนี่ยออกหวานๆแน่นิดๆเคี่ยวกรุบๆแซ่บครับเนี่ยเห็ดเผิงชนิดนะเนาะเป็นเห็ดเผิงเหลืองครับเนี่ย เอาละครับสำหรับมื้อนี้ก็มีความหมานของเฮาก็คือเป็นเห็ดก่อแล้วก็เป็นเห็ดหน้าขาวแล้วก็เป็นเห็ดผึ้งรวมนิดๆหน่อยๆเนาะครับความหมานก็มื้อนี้ก็บ่หลายปานใดดอกครับเพราะว่าเห็ดก็อยากออกห่างแล้วครับเห็ดอยากยุบๆแน่แล้วเนาะครับเนาะจังใดก็รอลุ้นรอติดตามไปนำกันละครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องซ้ำนี่แหละครับเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจขอบคุณทุกๆท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมาพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ